มันเอาอีกแล้วประเทศไทยแม่งร้อนนั่นมึงดูไอ้นั่นสินั่นยังร้อนเลยร้อนร้อนร้อนขนาดขับรถก็ยังร้อนเปิดแอร์ก็ยังร้อนโอ้ยไม่ไหวแล้วร้อน แม่งจะทำอะไรก็ร้อนร้อนแม่งโคตรร้อนเลยแม่งร้อน เฮ้ยกูจะไปอยู่ที่ไหนดี
ไอติมเย็นๆไหมครับพี่
ดีเหมือนกันเอามานี่ เฮ้ยพระอาทิตย์มึงแม่งโคตรโง่โคตรควายโง่